สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกันคือเก่าค่ะในช่องแซ่บหลายสไตล์สาวแหม่ม มาจ้า มื้อนี้พามากินขนมจีนซาวน้ำปลาร้าค่ะพี่น้อง เบิ่งเส้น อู้ย ป๊าด เบิ่งเส้น ยาวอัดลาดค่ะพี่น้องค่ะ ยาวสุดแขน ใส่หมูยอเด้อจ้า มื้อนี้ใส่หมูยอ ขาดบ่ได้กับผักกันจองเนาะ นี่น้ำซาวเฮ็ดเองคือเก่าค่ะ เบิ่ง น้ำลายแตกบ่พี่น้อง มาเด้อ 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 มีอันแคบหมู ผักบุ้งแก้วค่ะพี่น้อง สองสามยอด แล้วก็มีผักสลัด มาจ้ะ จวดเลย สดก่อน นัวสุดยอด เส้นขนมจีน แซ่บ ผักบุ้งแก้วยอดอวบๆ กะหล่ำลวก เมนูง่ายๆ แซ่บๆ แซ่บ ผักกันจอง แซ่บจ้ะ อากาศก็ร้อนคักจ้ะ ใส่หมูยอ เนี่ย ใส่อันกระชายมานำ หอม น่าเลยเด้อ ไปอยากขนมจีนซาวนำกัน ถือว่าเป็นเมนูโปรดหลายๆ คนเลยล่ะ เฮ็ดง่ายพร้อม แซ่บพร้อม ขาดบ่ได้เมนูนี้ ผักกันจองเนาะ หวาน เงินแตกเงินแตก มื้อนี้จะบ่ค่อยมียุงปานใดมื้อนี้ โอ้ย พี่น้อง ฮ้อนแท้ ผู้ลางคนบอกว่า คือหยำดังแท้ ว่ามันจริง มันบ่ได้ดังปานนั้นหรอกค่ะ แต่ว่าหนูเสียบไมค์ แล้วก็ก่อนที่ลงคลิปก็เพิ่มเสียงให้สุดอีกเทื่อหนึ่ง เพิ่มเสียงคลิปนะแม่ มันก็เลยเบิ่งดัง เฮ็ดคลิปกินนะพี่น้อง บ่ดังมันก็บ่แซ่บตั๊ว อีกอย่าง ผักส่วนมากคือกินกับมันกรอบอยู่แล้ว ติดไมค์อีก เพิ่มเสียงอีก มันดัง กินในชีวิตจริงก็บ่ได้ดังปานนี้เนาะพี่น้อง ผู้ใดจะกินดังปานนี้ ป๊าด เส้นขนมจีน พุ้นน่ะ เบิ่ง หอมยามมื้อแลงเลยเนี่ย ยังหอมเลย ฝนจะตกบ่เนาะขึ้นน่ะ แซ่บ พอ อิ่ม สุดจะบะ น้ำซาวเฮ็ดเองนัวๆ แหม แซ่บๆ เอาละค่ะพี่น้องค่ะ อิ่มแล้วค่ะ เมนูขนมจีนซาวน้ำปลาร้าหมูยอเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดน้ำซาวเองนัวๆ กินแกล้มกับผักสด ผักกันจอง ขาดบ่ได้เลยสำหรับเมนูนี้ ผักต้องหลายๆ ค่ะ เอาละค่ะพี่น้อง อิ่มแล้วนะคะเด้อ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่ให้เกียรติติดตามรับชมคลิปเนาะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หนูแน่นะคะเด้อ มื้อนี้ถ้าเกิดว่ากินส่วนลวด กินจ๊อบแจ๊บ กินเสียงดัง กินบ่สุภาพจั่งใดขอโทษขออภัยค่ะพี่น้องค่ะ กินเพื่อความกินแซ่บเนาะพี่น้อง เอาละค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าค่ะ มื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ